ไม่หวือหวาแต่รักมั่นคงเจ็ดคู่รักดาราที่แม้จะไม่ได้เปิดตัวคบหากันออกสื่อโซเชียลมากเท่าไหร่แต่ก็รู้เลยว่าเป็นรักหวานดีๆที่ลงตัวเป็นอย่างมากแม้จะไม่ค่อยมีรูปคู่แต่ก็รู้เลยว่ารักยังมั่นคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนจะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่เจ็ดเจมส์จิรายุเริ่มเปิดกันด้วยที่พระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุที่เจ้าตัวไม่ได้เปิดตัวหวานใจมาให้ใครได้เห็นจนกระทั่งล่าสุดทำเอาเป็นที่ฮือฮากันหนักมากหลังได้ออกมาบอกว่าไม่โสดแล้วอีกทั้งยังมีหวานใจคนนี้มานานแล้วด้วยนั่นก็คือสาวโฟมแฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีแม้จะรักกันมานานแล้วแต่ก็ไม่ค่อยได้มีรูปคู่มาให้แฟนๆได้เห็นกันสักเท่าไหร่ล่าสุดหนุ่มเจมส์จิก็ได้ออกมาอวดโมเมนต์กับแฟนสาวควงคู่กันไปร่วมงานแฟชั่นโชว์เรียกได้ว่าแม้จะไม่หวานออกสื่อแต่ก็รู้เลยว่ารักกันมากจริงๆอันดับที่หกจูนชลฤดีนางเอกสาวมากความสามารถที่ความสวยไม่เป็นสองรองใครกับสาวจูนชลฤดีที่ทำเอาเป็นข่าวน่าเซอร์ไพรส์หนักมากเมื่อจู่ๆเจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าถูกแฟนหนุ่มนอกวงการคุกเข่าขอแต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยหลังจากได้มีโอกาสสัมภาษณ์ถึงสาวจูนถึงแฟนหนุ่มคนดังกล่าวเจ้าตัวก็บอกว่าคบหากันมาเจ็ดปีแล้วรู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนเป็นเพื่อนกันมาก่อนจนจุดหนึ่งรู้สึกว่าเขาโอเคนิสัยดีดูแลเราดีมากก็เลยรู้สึกโอเคกับเขาแม้สาวจูนนั้นจะไม่ค่อยมีรูปคู่มาอัปเดตถึงแฟนหนุ่มคนดังกล่าวมากสักเท่าไหร่นักแต่ก็รู้เลยว่ารักกันจริงจนกลายเป็นคู่ชีวิตของกันและกันแล้วนั่นเอง อันดับที่ห้า เก้าวี เป็นหนึ่งในคู่รักที่ถูกจับตามองในช่วงหนึ่งหลังจากที่ทั้งสองเปิดตัวว่าคบหาดูใจกันจริงก็มีรูปคู่มาให้ได้เห็นบ้างเล็กน้อยแต่หลังจากนั้นทั้งสองก็ไม่ค่อยมีรูปคู่มาให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่ทำเอาแฟนๆต่างตั้งข้อสงสัยกันหนักมากว่าหรือจะเป็นคู่ของเก้าและวีที่มีข่าวเลิกกันแบบเงียบๆพอไม่มีรูปคู่มาให้ได้เห็นแต่ต่อมาหลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็ได้ออกมาประกาศความชัดเจนแล้วว่ายังไม่ได้เลิกกันอย่างที่เป็นข่าวแต่อย่างใดยังรักกันจริงพร้อมจัดทริปเที่ยวต่างประเทศให้แฟนๆได้กลับมาฟินถึงความสวีทหวานของทั้งสองกันเหมือนเดิมแม้จะไม่ได้มีรูปคู่มาลงให้บ่อยนักแต่ก็รู้เลยว่าความรักที่มีให้กันนั้นยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน อันดับที่สี่มาริโอจันจิคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานถึงแปดปีแล้วก้าวข้ามผ่านอาถรรพ์ความรักกันไปแต่ก็เรียกได้ว่าคู่นี้ค่อนข้างไร้รูปคู่เป็นอย่างมากแต่ล่าสุดทั้งสองก็ได้ออกมาอัพรูปคู่ให้แฟนๆได้เห็นกันบ้างแล้วผ่านทางอินสตาแกรมแม้ดูเหมือนจะเป็นแค่รูปธรรมดาแต่แฟนคลับก็รู้เลยว่ารักนั้นยังหวานเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนจนล่าสุดหนุ่มมาริโอก็ได้ออกมาเปิดใจแล้วว่ากำลังคุยๆเรื่องงานแต่งกับสาวจันจีอยู่แม้จะไม่ค่อยมีรูปคู่มาให้ได้เห็นแต่ก็รู้ได้เลยทันทีว่าความรักของทั้งสองนั้นยังมั่นคงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไปเลยจริงๆอันดับที่สามอเล็กโบคู่รักใหม่แห่งปีที่เรียกได้ว่าถูกจับจิ้นกันมานานสำหรับพระเอกหนุ่มอย่างอเล็กธีรเดชและสาวโบเมลดาหลังทั้งสองกลายเป็นกระแสคู่จิ้นกันสักระยะไม่นานก็ได้ออกมาเปิดเผยสถานะใหม่กลายเป็นคู่จริงแม้จะไม่ค่อยได้มาอัพรูปคู่สวีทหวานเหมือนคู่อื่นๆมากเท่าไหร่นักแต่คู่นี้ก็สัมผัสได้เลยว่ามีแต่ความน่ารักให้กันเสมอไม่เคยเปลี่ยน อันดับที่สองแกงส้มดาวเปิดตัวมาก็ทำเอาแฟนคลับตกใจกันหนักมากเลยทีเดียวสำหรับคู่ของหนุ่มแกงส้มธนาทัศน์และสาวดาวณัฐภัสสรที่คบหากันมาเงียบๆมาโดยตลอดรู้อีกทีปัจจุบันก็คบหากันมาห้าปีแล้วหลังเปิดตัวมานั้นก็เรียกได้ว่ารักหวานแหววอย่างสุดๆเพราะเคมีของทั้งสองเข้ากันได้ดีเป็นอย่างมากแม้จะไม่ได้เปิดตัวคบหากันแบบยิ่งใหญ่แต่ก็เรียกได้ว่ารักหวานกลมกล่อมมากเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง พิชมารี ปิดท้ายกันด้วยคู่ของนักแสดงหนุ่มอย่างพีคกาชัยและนักแสดงสาวอย่างมารีเบอร์เนอร์ที่หลังจากมีกระแสข่าวว่าทั้งสองคบกันก็ไร้รูปคู่ไม่ค่อยมีมาให้ได้เห็นแต่ไม่นานมานี้ก็ได้เห็นรูปคู่ผ่านทาง ไอ จี ของหนุ่มพีทมาให้ได้เห็นกันบ้างแล้วแม้จะไม่ได้มีรูปคู่มาให้ได้เห็นบ่อยๆแต่ก็รู้เลยว่าทั้งสองนั้นมักไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอดนั่นเอง